สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องแพรวพาแซ่บคือเก่าละจ้า มื้อนี้น้องแพรวก็มากินกับพ่อบ้านคือเก่าละจ้า มื้อนี้ก็น้องแพรวก็ได้ อ้ายอิหยังก็จ้า ก้อย
ก้อยไข่หลัง
ก้อยไข่หลังเนาะจ้า แซ่บๆเลยจ้า เผ็ดๆเลยจ้า มื้อนี้ก็ได้ผักมากินกับผักสลัดเนาะจ้า แล้วก็ผักชีเนาะจ้า แล้วก็โหระพาจ้า คือเก่าละจ้า แล้วก็สะระแหน่คือเก่าละจ้า โอ๊ย ผักหลายๆจ้า แล้วก็มีกระติบข้าวน้อยๆคือเก่าละจ้า น้อยๆแน่นในจ้า น้องแพรวก็ ข้าวกำลังฮ้อนๆเลยจ้า นึ่งใหม่เนาะจ้า ฮ้อนๆเลยจ้า น้องแพรวก็บ่มีหม่องวาง เอาวางข้างล่างเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิมากินแซ่บๆกับพ่อบ้านให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ก่อนที่สิไปรับชมคลิปน้องแพรวเนาะจ้า น้องแพรวก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้า เพื่อให้น้องแพรวมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้า มาจ้า ลุยเลยจ้า
กินด้วยกันนะครับ
แซ่บคือเก่าละจ้า เผ็ดคักจ้า พ่อบ้านเฮ็ดเผ็ดคัก ลาวก็มักเผ็ดเนาะจ้า ตอนกำลังพอดีจ้ะ แซ่บเนาะ ผักโหระพาก็หอมหอม เจ้าเว้าแม่ เจ้าว่าสิเว้าหยัง ก็เว้า เว้า เว้าสวนกันเนาะ
เมนูเก่า
สันหลังเอา ไข่สันหลังเอามาย่างก่อนจ้ะ ย่างเนาะจ้ะ หอมๆเนาะจ้ะ แซ่บหลาย คุยคำใหญ่ๆ เลยจ้ะ สวยจ้ะ รอมื้อกลับบ้านแล้วจ้า ใกล้สงกรานต์สิได้กลับบ้านแล้วจ้ะ สิได้ไปถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะ อยู่นี่ก็บ่มีหม่องถ่าย บ้านเฮาบ่อึดหม่องถ่าย ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้ะ บรรยากาศดีคัก ยามกินหยังสิมักเน้นผักจ้ะ แซ่บบ่ล่ะ ฝีมือเจ้าของ เพราะว่าหนูเว้าบ่ทันได้เก่งแล้วจ้ะ บ่ค่อยกล้าเว้าปานใด เฮ็ดงานก็คิดฮอดแต่บ้าน ใจไปบ้านแล้วจ้ะ นานได้กลับเลย อีแม่ก็ไปเก็บเห็ดซุมื้อ ว่าลูกสาวสิกลับบ้านแล้วจ้ะ เก็บแล้วก็นึ่งไว้จ้ะ แช่ตู้เย็นไว้ ยามอันน้องแพรวกลับบ้านขึ้นมา ยามลงมากรุงเทพฯเนาะจ้ะ ก็สิได้เอามากินนำ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเนาะจ้ะ จัดแบบเผ็ดๆ เลยเนาะ พริกผงถุงหนึ่งเนาะ เกือบเบิด ใส่หลายคัก ย้านแต่บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่แซ่บ ต้อง
เนาะ คือส้มตำบ่ ถ้าบ่เฮ็ดเผ็ดมันก็บ่แซ่บ เราบ่ค่อยกินสลัด แต่น้องแพรวมักซุอย่างแหละ เห็นกล่องข้าวน้อยๆ แบบนี้ กระติบน้อยๆ แบบนี้ บางเทื่อกินบ่เบิดเด้อจ้ะ มันแน่นไหน ยัดหลายคัก <laughs> ย้านบ่อิ่ม
หมูผัก
เอาให้เบิดเด้อ
แซ่บเนาะ
ลืม เฮากินไปมันเป็นจุดๆเนาะ สันหลัง ไขสันหลัง แฮ่งย่างแฮ่งหอมเด้อจ้ะ ลวกสิบ่แซ่บส่ำย่าง ย่างมันสิได้กลิ่นหอมๆ เดี๋ยวน้ำบ่ ไปฟังเพิ่นก็ได้ ยามน้องแพรวกินข้าวเนาะจ้ะ ต้องกินน้ำ บ่กินน้ำบ่ได้ แค้น <laughs> เอาเบิดผัก ช้อนก็บ่ต้องใช้แล้วนะจ๊ะ ใช้มือกินนะแซ่บ
เผ็ดคัก
ได้ใจเลยพ่อบ้าน เผ็ด สุดยอดเลยจ้ะ
เผ็ดจนปากบอก แซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด บางเทื่อแซ่บเท่าไหร่นะจ้ะ ลืมฮอดเว้า <laughs> ยังเพลินเด้อจ้ะ แซ่บไปเนาะ กินไปแซ่บไป เอาให้เบิดพ่อบ้าน สองตอน อย่าสองตอนเนาะ สามตอนสุดท้ายจ้า
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วใส่หลายมันค่อยหอม ค่ะ เบิดแล้วล่ะจ้า เดี๋ยวจะผักจ้า คลิปนี้น้องแพรวกับพ่อบ้านก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้า ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า